อ้าวครับ สวัสดีนะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Stream Roblox กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบ เอ่อเป็น เอ่อเป็นบั๊กนะ เป็นบั๊กนะ ของ เป็นบั๊กของ map เอ่อ Build a Boat นะครับ ก็จะเป็นบั๊กอันนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ อันนี้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย ก็จะเป็นบั๊กอันนี้นะ เป็นว่าแค่ยืน เอ เอฟ เค อย่างเดียวก็ได้นะ ไม่เรียกว่ายืนนี่ก็จะเป็นบั๊กอันนี้ บั๊กนี้ทุกคนนะเคยเห็นกันบ่อยแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ อันนี้ก็คือสิ่ง สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเป็นตัวประตูวาร์ป อันนี้เป็นตัวประตูวาร์ป คืออันเนี้ยจะต้องใช้ คือจะต้องใช้ Robux ซื้อนะ อยู่ที่ราคาสองร้อย ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ Robux นะ ก็จะได้มาแปด แปดอันนะ นี่ นี่นะก็อยู่ในช่องของดาวเลย แต่ผมก็จะไม่ ไม่มาซื้อให้ดูนะ เพราะว่าตังค์ผมมีแค่ สี่ร้อย สี่สิบเอ็ด บาท สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด Robux นะฮะ ก็นี้มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ มันก็สามารถวาร์ปได้นะ เดี๋ยวผม อันนี้มันคือเกี่ยวกับเรื่องสีด้วย เออ เดี๋ยวผมมารีวิวประตูวาร์ปเลย อย่างเช่นเนี่ย เราวางแบบประตูวาร์ปไปเยอะๆเลย แต่เราไม่รู้ไงว่าอันไหน เฮ้ย อันไหนมันเชื่อมต่อกับไหน เนี่ย มันก็จะสุ่มไปมั่ว อย่างเช่นเนี่ย เออถ้าเราเข้าตรงนี้ไป มันก็จะไปวาร์ปตรงนู้นใช่ไหม แต่ว่าเราอยากให้ตรงเนี้ยวาร์ปไปตรงเนี้ย เราก็ต้องมีพู่กันนะ เราก็ต้องเปลี่ยนสีสีเหมือนกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเคลียร์ เคลียร์ก่อน เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวประตูวาร์ปด้วยเลย นะ เราลองจะวางประตูวาร์ปนะสักสี่อัน นี่เลย นะ ก็คืออันนี้นะ มันจะไปโผล่ตรงนี้นะ นี่นะ จะไปโผล่ตรงนี้นะ อันนี้ก็โผล่ไปตรงนี้นะ อย่างเช่น แล้วถ้าเราเนี่ยอยากให้ตรงเนี้ยไปโผล่ตรงนู้นก็ต้องใช้นี่นะ วางสีเหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ จากที่มันจะมาโผล่ตรงนี้ กลายเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหม มาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้มันก็จะไปโผล่กับ อันนี้นะ อันนี้ก็คือเรื่องของทางด้านประตูวาร์ปนะ ก็เป็นไงบ้างนะ เดี๋ยว ไม่ต้อง เดี๋ยวผมก็จะมาสอน ทำกันเลยนะฮะ เอาขั้นแรกเดี๋ยว ขั้นแรกอ่ะ เราจะต้องมี ทั้งหมด เอ่อ อย่างนี้ก่อนนะ เอ่อ สิ่งที่เราต้องใช้นะสำคัญเลยก็คือ ก็จะเป็นของเรื่อง อันนี้นะ เอ๊ะ นะ กดได้แล้วเหรอ ก็จะเป็นของ ของเรื่องไขควงนะ ไขควงนี่สำคัญเลย ตัวสำคัญไขควง แล้วก็ใครจะใช้ อันนี้ก็ได้นะ ใครจะใช้ตลับเมตรก็ได้ มันจะช่วยยืดบล็อกได้ไวกว่า ใครมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ ขายอยู่ที่ตรงนี้นะ ขายอยู่ที่ตรงนี้นะ ราคา ห้าพัน ห้าพัน บาทนะ ก็ถือว่าฟัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ มาเดี๋ยวฟังกัน สิ่งที่เราต้อง เออ ผมลืมบ่อยแหละ เอีย เอากดอย่างเงี้ยดีกว่า สิ่งที่เราต้องใช้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นไขควงตลับเมตรไขเพราะอันนี้ผมบอกไปแล้วนะใครจะใช้ตลับเมตรหรือไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ถ้าใช้มันจะไวไง ต่อไปนะต้องเป็นล้อนะ เป็นล้ออันนี้นะ จะล้ออันไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นล้อแบบนี้เท่านั้นนะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ใช้เป็นประตูวาร์ป แล้วก็อะไรต่อไป แล้วก็เป็นบล็อกไม้นะ บล็อก บล็อกไม้นี่ตัวสำคัญเลยคือต้องให้เยอะๆเลยอะ บล็อกไม้นี่ต้องใช้เยอะๆ แล้วก็เป็นเก้าอี้เนาะ เก้าอี้มันก็มีมาให้ฟรี เดี๋ยวผมจะไปสร้างให้ดูกันเลยนะ ขั้นแรกนะครับ เออใช่ แล้วก็ต้องใช้บล็อกกาวด้วยนะ บล็อกกาวก็ บล็อกกาวก็มาเช็คดูได้ที่ตรงนี้นะ กล่องสุ่มตรงนี้ มันกล่องไหนจะได้มั่งซึ่งว่าผมดูมาเนี่ย กล่องทองเนี่ย กล่องทอง กล่องทองเหมือนจะไม่มีนะ กล่องทองเหมือนจะไม่มีนะ ไปดูกล่องแดงกันเลย กล่องนี้ราคาห้าสิบสามเนี่ยกล่องนี้มีนะ บล็อกทองนะ เป็นบล็อกสิบหก อันนี้ผมเตือนนะครับ ต้องเป็นบล็อกอย่างนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่บล็อกอย่างนี้นะ เนี่ย ไม่ มัน มันไม่ใช่บล็อกอย่างนี้นะ บล็อกอันนี้คือไม่ใช่ คือบล็อกทองอ่ะ ไม่ใช่บล็อก เอ่อ บล็อกกาวสามารถหาได้จากไอ้นี่อย่างเดียวนะ มันจะเป็นบล็อกอย่างนี้นะ มีแบบ layer อยู่สองนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยชั้นแรก ก็ต้องวางแบบให้สุดเลยนะ มันจะได้ มันจะได้วาร์ปไปได้ไกล วางตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็วางบล็อกไม้อย่างนี้นะ อืม แล้วก็วางเป็นตัวอย่างนี้อีก อย่างนี้อีก โอเค สองครั้ง แล้วก็สอง เอ้ย ผิด โอเค เสร็จแล้วนะ เราก็ต้องทำการ เออ ใช่ แล้วก็ต้องเป็นลูกสูบด้วยนะ ผมลืมอีกแล้ว ผมขี้ลืมอ่ะ เออ ก็ต้องใช้เป็นลูกสูบ อันนี้นะ สีเหลืองๆนะ เราก็ต้องวางให้มันเป็น เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่ เราก็ต้องวางให้มันเป็นลักษณะนี้นะ ให้มันเป็น มันเป็นลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องมาวางเป็นตัวของประตูวาร์ปนะ ประตูวาร์ป นี่ เออใช่ ไม่ใช่ เราต้อง เราต้องวางเป็นทั้งเรื่องของ เอ่อ ต้องเป็นทั้งเรื่องของบล็อกไม้ก่อนนะ วางตรงนี้ไปก่อนเลย โอเค เสร็จแล้วมาวางเป็นประตูวาร์ปนะ ขยาย ใหญ่กว่านี้อีกดิ เออ โอเค วางเป็นประตูวาร์ปตรงนี้ เอ่อ เนี่ยวางตรงนี้นะ ให้มันอยู่กลางๆ โอเค เสร็จแล้วนะ เราก็ต้องใช้ไขควงนะ นี่นะ สิ่งนี้แหละที่ผมบอกนะ ต้องใช้ไขควง เอ่อ ปรับ อืม ปรับ ไอเคอร์ออกนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดไปเลย ไปสิ ไปแซ่ อ่ะใช่กูว่าแล้วทำไมไม่ไป โอเคกูว่าแล้ว คงไม่แปลกนะทำไมไม่ไป โอเคเสร็จแล้วเราก็ต้องวางเป็นประตูวาร์ปไปเลย ใครจะยืดอันนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วแต่ ไอ้วางให้มันตรงเลย โห ไอ้นี่ก็พอๆกับ อันนี้ก็พอๆกับบล็อกในบุ๊คเฮเว่นเลยเนาะ โอเคเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมาวางเป็นทางด้านบล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อกอะไรก็ได้นะ เตือนนะ บล็อกอะไรก็ได้ วางไปตรงกลางตรงนี้เลย ตรงกลางของประตูวาร์ปนะ ใครไม่มี Robux ก็ไม่สามารถซื้อได้ โอเค แล้วก็ โอเค วางไป แล้วก็วางมาอีกอันหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ กดลบอันนี้ไปได้เลย เสร็จแล้วอันนี้ออก ปี ลืมไป เราปรับ เอ่อ เราปรับแค่ทุกอย่างนะ ก็เราก็ปรับให้เป็นทุกอย่างเลย แต่เป็นยกเว้นอันนี้นะ ไม่ให้ออก ปรับเชื่อ เอาเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เราก็ต้องให้มันกลับมาตรงนี้ก่อน ซึ่งว่ามันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ คือ มันไม่ค่อยได้เออ ขอใช้เวลาทำแป๊บหนึ่งนะ โอเค พอมันเป็นได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องวางเป็นทางด้านของ เอ่อ เป็นทางด้านของล้อนะครับ เป็นล้ออันนี้นะ เนี่ยเป็นล้อนี้ ต้องเป็นล้อของอันข้างหน้านะ เห็นไหมจะขึ้นอันสีเขียว นั่นแหละครับ เป็นบล็อกอันข้างหน้า แล้วเราก็ต้องวางนะ ตรงนี้ให้ เป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ย ใช่ป่าวะ เอ่อ ใช่ เออ ใช่ป่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 เออ ใช่ป่าวะเนี่ย ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไหมวะ เออ ใช่ป่าวะ อืม ใช่ ไม่ใช่นะ ต้องวางเป็นอย่างนี้นะ ต้องวางเป็นของ เป็นทางด้านของบล็อกข้างบนอย่างนี้นะ วางเป็นบล็อกข้างบนอย่างนี้นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการ เอ่อ วางบล็อกยาวๆไปเลยนะ นับหยิบตลับเมตรออกมา แล้วกดไปที่บล็อกตรงนี้ แล้วเราก็ยืดให้สุด ยืดให้สุดที่เราจะยืดได้ อื้อหือ เห็นไหม ถ้ามีตลับเมตรมันก็จะยืดได้อย่างนี้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาในการสร้างบล็อก ซึ่งว่าเราก็ต้องยื่นไปให้สุดตรงนั้นเลยนะ ยื่นไปสุดตรงนั้นเลย จนกว่าจะขึ้นมันคำว่าแม็กอย่างเงี้ย ครับอิ่มแล้ว โอเคมา ก็เสร็จแล้วเราวางเป็นทางด้านนี้ต่อ เสร็จแล้ว อย่างนี้
รำคาญอย่างนี้ว่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องมาวาง เอ่อ มาวางบล็อกตรงนี้ต่อนะ
ครับ นอนแล้วนะ
เออ
วันนี้
ครับ
หลับพี่สาว
ครับ มันเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิเป็นหนึ่งละ โอเคนะ เราก็วางอย่างนี้มาเลยแล้ว เสร็จแล้วเราก็วางเป็น ทางด้านของ เอ่อ เอ่อ เป็นตัวเก้าอี้นะ เป็นเก้าอี้ของรถนะครับ เป็นเก้าอี้ตัวรถนะ ไม่ใช่เก้าอี้เครื่องบินนะ อันนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะ ใครที่ไม่มี Robux นะ โอเค ส่วนไอ้พวกตรงนี้ที่มันจะเชื่อมอะไรก็ช่างแม่งมันนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไป ไปตรงนู้นเลย มุมสุดตรงนู้นนะ แล้วก็หยิบบล็อกไม้เตรียมไว้เลย เราต้องวางเป็นประตูวาร์ปอีกที คืออันนี้เราต้องใช้เป็นประตูวาร์ปสองอันนะ โอเค ใช้ถูก แล้วครับ แล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องวางอย่างนี้ มันสองบล็อกนะ เพราะว่า ทำไมครับ ถ้าตรงนู้นอ่ะ มันวางขึ้นมาสองบล็อก ตรงนี้ก็ต้องสองบล็อกด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็วางเป็นทางด้านของประตูวาร์ปไปเลยนะ เนี่ย เอ่อ วางให้มันตรงก็ได้นะ โอเค เอาไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค แล้วก็จากนั้นนะ เอ่อ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ หยิบไขควงกดตรงนี้ กดทั้งหมดนะ ให้เรานะ เอ่อ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรานะ ติ๊ก เอ่อ ติ๊กไปที่ตรงล้อรถก่อนนะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ขอเดินมัน มันช้า เออ แทนที่จะมีรถนะ แทนที่จะวิ่งได้ไว นะ ให้เราติ๊ก มันจะเป็นทั้งหมดนะ ให้เรา เอ่อ ให้เราติ๊กไปที่ ล้อรถ เอ้ย เอาเฮ้ย ให้เราติ๊กไปที่ล้อรถนะ เราติ๊กไปที่ล้อ เอาแฮะ มึงกวนตีนไงวะ เราติ๊กไปที่ล้อรถเลย ให้เขียว ให้สีเขียวเนี้ยหายหมดนะ แล้วเราก็ปรับทุกอย่างให้เป็น อ่า อ่า ติ๊กถูกออก ชนออก เสร็จแล้วนะ แล้วก็มาที่ของตัวล้อรถนะ ปรับแค่ตรงนี้พอนะ ชนออก เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้นะครับ ก็ ให้เรานะ เอ่อ กด เอ่อ ติ๊ก ติ๊กไปที่บล็อกกาวได้เลย หรือจะใช้กากบาทก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะว่าจะใช้บล็อกอะไรวาง อันนี้ฐานก็ได้นะ ผมลืม เสร็จแล้วเราก็เดินหน้าไปเลย ตอนนี้นะมันจะเป็น เพราะว่าคุณทำสูงไปวะ มันไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูอีกคัน ผมก่อนนะ เฮ้ย เนี่ยแล้วต้องวางเป็นอันนี้นะให้มันช่วงกลาง แล้วก็ติ๊กไปเลย โอเค แล้วก็กดเดินหน้าไปนะ เสร็จแล้วมันก็ทำการวาร์ปมาอย่างนี้นะ แล้วก็วาร์ปไปเลย ถึงเส้นชัยได้เลยนะ เราแต่อันนี้ คือผมจะบอกเว้ย อย่าลืมนะ ตรงนั้นนะ ต้องวาง ปล่อยมันไปเองได้ คือตรงเนี้ย เราต้องวางให้มันเป็นสองบล็อกเหมือนกันนี้นะ คือทำทำไมไหม ถ้าเราตรงเนี้ยวางเป็นสองบล็อกเลย ถ้าข้างหน้าเราวางเป็นหนึ่งบล็อกเนี่ย มันก็จะบั๊กนะ ไปอยู่ข้างล่าง แนะนำนะให้วางให้เหมือนกัน นะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ พอเราปล่อย เอ เอฟ เค ไว้เลยนะ คนบ้าอะไรปล่อย เอ เอฟ เค ได้ แล้วก็ระวังไว้ให้ดี แล้วก็ระวังสิ่งของ อันนี้คือมันไม่ใช่ว่ามันจะผ่านตลอดได้อย่างเดียว มันก็ มันก็พังได้นะ มีโอกาสพังนะ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าการพังเหมือนจะไม่ค่อยพังมากเท่าไหร่หรอก แนะนำนะครับ เข้ามาในเนี่ย คือเราต้องอยู่ในทีมสีขาวนะ เพราะว่า อ่า บั๊กตัว ตัวนี้มันวิ่งตรงอย่างเดียวนะ ไม่มีการเลี้ยว แนะนำให้เราไปอยู่ทีมสีขาวๆ ไปอยู่ทีมสีขาวนะ ตรงกลาง เพราะว่าเวลามัน คืออันเนี้ยมัน มันตรงอย่างเดียวอะ มันตรงอย่างเดียวเลยนะ มันจะไม่มีการเลี้ยวอะ เออ โอเค เชี่ยกูเจอตัวเลือดว่ะ หลายคน เอ้ยเอ้ย อย่าเพิ่ง โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ผมเจอตัวนี้ว่ะ ของที่ฝรั่งเศสเขาจะเรียกตัวเลือดนะ เป็นการ เป็นตัวดูดเลือด เดี๋ยวผมจะบี้ไปหนึ่งนะ มึงเจอกู เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการบี้ตัวเลือดแล้วนะ ก็เสียงดังเป๊ะเลย เลือดแบบ ผมแนะนำนะ คือถ้าเราเนี่ย วางเป็นประตูวาร์ปเสร็จแล้วนะ คือเราเนี่ย เอ่อ จะไม่สามารถทำได้อีก เพราะว่ายังไงไหม คือแบบถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ย ประตูวาร์ปมันค้างอยู่อย่างนี้นะ คือเราเนี่ยจะต้องย้าย map เลยทำไมไหม คือถ้าเราเดินหน้าไปทิ้งหนึ่งใช่ไหมก็จะวาร์ปใช่ไหม แต่มันไม่วาร์ปแบบเมื่อกี้นะ มันจะวาร์ปมาตรงนี้เลย เพราะว่ามันมีประตูวาร์ปอยู่แล้วตรงนี้นะ ก็ใครมีประตูวาร์ปอยู่ ถ้าใครทำสองครั้งเลย ถ้าประตูแรกมันค้างไว้ตรงนี้ก็แนะนำให้ออก map เถอะ ไป เฮ้มาถึงแล้ว ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะ นี่ได้แล้วมันก็จะได้พอก มันก็จะได้บล็อกทองมาด้วยนะครับ เป็นบล็อกฟรีนะ บล็อกทอง นะ โอเค เว้ยได้หนึ่งร้อยบาท รู้สึกว่าตอนนี้บล็อกทองผมมีโคตรเยอะเลย ผมมีบล็อกทองอยู่ สองร้อย สองร้อยสามเก้าอะสองร้อยสามสองร้อยสองร้อยสามเก้าคือเยอะชิบหาย เยอะมาก อันนี้ผมขอบอกนะ พอดีเอ่อมีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะ ทักมานะ บอกว่าอยากเล่นกับผมด้วยนะ อยากเล่นด้วย อันนี้ผมก็จะบอกชื่อไปหนึ่งนะ ชื่อนะ อยู่ตรงนี้เลยนะบิลลีลิลิตนะ พิมพ์ไม่ถูกนะ เป็นตัวละครที่มีไอเทมไม่ใช่ตัวแบบ กะโหลกกะลาที่มันเป็นตัวเบคอนนะ ไม่ใช่นะ ที่มันต้องเป็น คือตัวบิลลี่ตัวจริงเนี่ย จะไม่มีตัว R อยู่ตรงนี้นะ ใช่ แล้วก็จะมีไอเทมด้วยนะ คือแบบมันรวยอะเออ แล้วก็ใช่ครับ เน็ตครับ ชิบหายครับ เน็ตหลุดนะครับ ก็ชื่อบิลลี่ลิลิตนะ ว่าใครอยากทัก ใครอยาก add มาเป็นเพื่อนก็ add ได้นะ แต่คือผมก็บอกก่อนนะว่า เออแต่คือผมจะบอกว่า คือถ้าใคร add ผมมาเนี่ย จะต้องมาบอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะว่า เอ่อ ผมชื่อว่าชื่ออะไรผมจะได้ add ถูกนะ คืออย่างเช่นถ้าผมแบบไป add เอ่อคนอื่นแบบมั่วไปอ่ะ เพื่อนผมก็จะเต็มเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีเพื่อนอยู่ประมาณสองร้อยคน แต่ผมก็แบบอยากจะให้น้องๆ เอฟ ซี มาเล่นกับผมด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าใครอยาก add ผมเป็นเพื่อนจะต้องบอกชื่อมาด้วย ผมจะได้รับถูกนะครับ ก็ใครอยากเล่นกับผมก็ ช่วยกันแชร์ ก็ช่วยกันแชร์ YouTube แล้วก็ฝากให้ติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยจะได้น้องๆ เอฟ ซี จะได้มาเล่นด้วยกันกับผมได้นะครับ ฝาก อ่า ไปแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปแล้วเด้อ